สวัสดีครับมา ผ่านมามาชมวัดสระจันทร์จะมีงานบุญใหญ่ครับ สิบสองวันสิบสองคืน งานบุญใหญ่นะครับใหญ่ยาวด้วย หลายวัน ยี่สิบเจ็ดธันวาหกแปดถึงเจ็ด มกราหกเก้า นะครับ นี่ก็เตรียมงานข้ามปีนะครับ มีมหรสพทุกคืนโอ้ เดี๋ยวค่อยไปดูมาดู นี่ แวะมาชมครับนี่ นี่ก็ เตรียมโครงสร้างนะครับ นะครับก็เตรียมทุกวัน สวัสดีครับป้า <laughs> เตรียมอะไรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เตรียมเตรียมอะไรอยู่ครับวันนี้แอบมา
กำลัง ทำเฮ็ดฟางจ้ะ
เห็ดฟาง
เฮ็ดฟาง
อ๋อไม่ถึงทำกันเองหรืองานเกี่ยวกับงานวัดหรือไม่ใช่
ทำประดับงานวัดนี่ค่ะงานเสมา
นี่ อ๋อเอาฟางเก่ามา
จ้ะมีแบบฟาง
ทำแบบ
มาเทนแล้วก็
คือคิดแบบไปแล้วหลวงพ่อคิดแบบไปเนี่ยหรือช่วยช่วยกัน
จ้ะ อ่าก็ มีทีมงาน พี่ชายพี่ชาย
ออกแบบ ชื่ออะไรอานนท์
อาจารย์นันอานนท์อ่ะ
อานนท์และอานันท์
อานนท์
อานนท์เนี่ย
อานนท์อานันต์พระ
ประมาณว่า
อาจารย์
ตอนนี้ก็ให้วางกันมานี่หรือว่ารับผิดชอบช่วยกันแต่ละจุดละจุดไม่เหมือนกัน
จ้ะ แต่ละจุดไม่เหมือนกันก็คือ
นี่
เขามอบหน้าที่ให้ตรงนี้ก็รับผิดชอบกันไป
อ๋อก็กำหนดวันเซตก็จะมาประกอบ
ประกอบเป็นเฮ็ดกำลังคนประกอบอยู่นู่นคนหนึ่ง
อ๋ออ๋อเป็นไม่นึกว่านึกว่าเฮ็ดกินได้เฮ็ดเฮ็ดประกอบงาน <laughs> อยู่กับป้าเลยครับ
จ้ะ
อยู่กับป้าเลย ชื่อป้า
ไปเชื่อ
ป้าเชื่อทั้งเป็นป้าเลย
ปานี้
ป้านิดคนบ้านไหน
คนบ้านพระจันทร์นี่แหละค่ะ
ป้าจันนี่นี่
จ้า
โอเคครับเดี๋ยวไปดูจุดอื่นครับ
จ้าไปดูตรงเขาประกอบ
ครับขอบคุณครับ
กำลังกำลังเย็บอยู่
ครับเดินไปดูเลยครับตอนนี้ทีมงานเฮ็ดกำลังทำ ตอนนี้ก็หลายๆจุดนะครับ ทางเขา นี่มาที่จะทำเป็น ลงบุญลงอะไรนี่เฮ็ดโอ้สวยใช่ครับ สวัสดีครับป้า สวัสดีครับ โอ้สวยทะละหึง โอ้ฟี อ๋อ
คือว่าคือเฮ็ดมา
คือเฮ็ดแม่เฮ็ดไอ เฮ็ดไอดีอ๋อวิธีการก็เอาลวดไปข้างนอกเนาะ ลวดข้างนอกเนาะ แล้วก็เอา
ฟางหยัดใส่
ฟางหยัดแล้วก็แต่งเป็นรูปเป็นร่างเลยตัวเองจะขึ้นโครง
ใช่แล้วขึ้นโค้งมาแล้วก็ทำฟาง
อืม โอ้สวยสวยสวย คือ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  แต่ถ้าฝนมาเนี่ยเดี๋ยวผมถามนะมันจะอะไรไหมตอนนี้ฝนมันทุกวันเนี่ยฝนมันจะเอทำให้มันผุมันอะไรไหม
ลวดลวดขึ้นสนิมเนี่ย
เนี่ย
จ้ะ อันนั้นอันนั้นลวดขึ้นสนิมเนี่ย โดนฝน
ต้องมาหาอะไรทาเนาะ
คอยคอยดูแต่อาจารย์นี่ทำยังไง
เนาะก็ทำตามตามคำบอกเขาก่อน
ใช่
อีกตั้งจักเดือนนึงห้าหกเดือนอีกหกเดือน
ทำได้นะ
ครับ สวยครับสวย อันนี้ก็เดินไปอนุนพระอันนี้ก็กำลังทำชุดต่างๆครับ เขาฝังงานฝังลูกนิมิตใช่ไหม
จ้ะ
เอาเขาที่เรียกไม่ใช่ฝังใช่ไหม
ไม่ใช่อันนั้นยกพระจ้ะ
อ๋อยกพระ ฝังลูกนิมิตฝังลูกนิมิตนะครับ ฝังลูกนิมิต สิบสองวันสิบสองคืน โอ้ สวยครับสวยครับ ก็ค่อยสร้าง ก่อร่างสร้าง วัดไปเรื่อยๆนะครับ ตามกำลังศรัทธา ครับ ดีครับโชคดีเป็นตั้งใจครับ ที่วัด จันทร์ครับวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมครับมาดูการเตรียมงาน งาน ฝังลูกนิมิต วัด วัดสระจันทร์ ตำบลตำบลภูเขา คนสุขนั่นเองครับสวัสดีครับ